โลยูทูปสบายดีมูอเพื่อนมื่นี้คอนเสิร์แจกสูตรยำตง่งหรือว่ายำสินค้าลายง่วนั่นเองเน,ะะนาะขนาดตาก็จะประมาณนี้เนาะไปหาสินค้าลายมาแล้วกันลวกพอประมาณเนาะลวกลายมันก็เงินสีหยาบลวกหรือสิพัดกับสุรีอ่อแต่เนาะสิ่งที่ะเกียนหมคือมะเข็ดเนาะสีหานอยประมาณนี้พริกเสิร์าแป้งนัวเนาะลงไปแล้วก็จะมีกระเทียมสองสามหยิมเนาะน้ำตาล ประมาณนั้นะกะปิเนะเาะลงไปล้วก็ตำให้มันละเอียดพอประมาณสำนี่เนาะตำประมาณนี้ใส่น้ำลงไปคนๆๆๆเนาะห้มันขูกขิกประมาณนี้ บีบน้ำบผงน้ำลงไปบีบบ้ำงน้ำลงไปแล้วแต่เนาะสมสำหรับใ้หมักสำหรับส้มโซนักใส่สองสามฝานน้ำปลาเล็กน้อยนะอย่าใส่หลายแต่ไม่ใช่เค็มแต่สิ่งที่เรจะเตรียมเนาะมีสินคาไลด์ที่ลวกแล้วเนาะมีเกล็ดฟักเงี้ยวมีอะไรและสิ่งที่เห็นนั่นแหละมีมะเขือมีผระเพวงเนาะแล้วก็ถอกน้ำแก้วที่เขาตำเนาะลงไปแล้วโคลี่เคลี่เนาะคาราลนคาราลนให้มันเข้ากันเนาะประมาณนี้ก็เสร็จพิธีเนาะ เขาจะท็อปปิ้งด้วยหรละผ้านะเพื่อความสวยงามนเนาะแลยกระซ่บเขาก็จะได้หนาตายำตง่งหรือว่ายำซ้นคาลายประมาณนี้เนาะยำนะ้อยิ้นคาลาลนะเขาจะลวกหรือเขาสิขวัวหรือเขาสิพัดชุดแล้วแต่เขาเนาะเจอกันใหมค่คิมหน้าสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้บ๊ายบาย